ไปดูเรื่องนี้หน่อยท่านผู้ชมนะฮะจากกรณีที่เรื่องของมีช่างภาพแล้วก็ทีมงาน organize 3คนเนี่ยไปรับงานเรื่องของการถ่ายรูปภาพเก็บรูปภาพแขกเหรื่อในงานแต่งงานแต่สุดท้ายเนี่ยตอนที่เลิกงานแล้วเนี่ยก็ระหว่างเก็บอุปกรณ์อยู่ อยู่ๆเงินสินสอดในห้องเนี่ยที่เขาเอาเข้าไปเก็บเนี่ยเขาบอกลูกบิดไม่ค่อยดีเนี่ยหายไป1 ล้านบาทสุดท้ายเนี่ยต้องไปเรียกช่างภาพและ organize เนี่ยมาสอบสวนมาสอบปากคำเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบปากคำ organize บอกผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้มีเจตนาที่จะต้องไปลักขโมยอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่มีเหตุจูงใจอะไรด้วยเขาก็เลยเอาเรื่องราวของเขาเนี่ยมาโพสต์ลง Facebook เพื่อเป็นการเตือนภัยให้กับเพื่อนร่วมอาชีพไม่ว่าจะเป็น organize ช่างถ่ายรูปหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าควรจะไปไหนไปในบ้านงานเนี่ยจะเข้าออกอะไรเนี่ยควรจะต้องมีบุคคลที่ไปเป็นวัตถุพยานด้วยไปให้รู้ว่าเราไปทำอะไรอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นเหมือนผมล่าสุดตำรวจนะท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกได้ทำการสืบสวนสอบสวนแล้วเขาบอกโดยแนวทางการสืบสวนในขณะนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยได้ว่าพยานวัตถุเนี่ยที่เป็นช่างภาพถ่ายไว้เป็นจำนวนมากสามารถไล่ไทม์ไลน์ได้ว่าใครทำอะไรตรงไหนที่จุดใดได้อย่างชัดเจนและด้วยตรวจสอบโทรศัพท์ของบ่าวสาวแล้วด้วยซึ่งได้ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว โดยหลังจากที่พ่อแม่เจ้าสาวเนี่ยรับสินสอดทองมั่นแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการนับเงินเพราะมีการเขียนไว้ที่พลาสติกหุ้มด้านนอกว่า1 ล้านบาทจึงเอาเข้าไปเก็บในห้องและใส่กุญแจไว้ส่วนคนที่ถือกุญแจห้องเนี่ยซึ่งสามารถเข้าห้องที่เก็บเงินได้เนี่ยมีเพียงแค่2คนเท่านั้น1ก็คือเจ้าบ่าว2ก็คือเจ้าสาวโดยณขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ติดต่อให้คู่บ่าวสาวดังกล่าวเนี่ยเดินทางมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วท่านผู้ชมนะฮะตำรวจยังกล่าวออกไปอีกว่าคดีนี้เนี่ยไม่ซับซ้อนเพราะมีพยานหลักฐานชัดเจนและที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านอดีตกำนันซึ่งเป็นบุคคลที่มีหน้ามีตาแหละเป็นที่เคารพนับถือของคนในหมู่บ้านและแขกเหรื่อที่มาร่วมงานส่วนใหญ่เนี่ยก็คือแขกฝั่งเจ้าสาวทั้งนั้นคงไม่มีใครกล้าไปขโมยเงิน1 ล้านบาทขณะนี้รอเพียงคู่บ่าวสาวมาให้ปากคำเพิ่มเติมเท่านั้นท่านผู้ชมนะฮะ อัปเดตล่าสุดคดีนี้ก็เป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นเป็นอุทาหรณ์ได้ครับสำหรับคู่บ่าวสาวหรือคู่รักที่กำลังจะแต่งงานแล้วก็มีสินสอดทองมั่นไม่ว่าจะเป็นทองหยองเป็นเงินมูลค่าจำนวนมากเนี่ยควรจะต้องเก็บให้มันมิดชิดและก็มีผู้ที่ดูแลตลอดเวลาด้วยเพราะเดี๋ยวนี้เงินทองมันไม่เข้าใครออกใครแล้วผมก็ไม่ได้ว่าช่างภาพจะเอาไปนะเขาก็เป็นบุคคลภายนอกแต่ที่สำคัญเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าในข่าวเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ว่าเก็บไว้ในห้องที่ลูกบิดเนี่ย มันไม่ค่อยดีคุณรู้อยู่แล้วว่าลูกบิดไม่ค่อยดีเนี่ยคุณเอาไปเก็บทำอะไรในนั้นแล้วอีกอย่างอ่ะเขาทำงานมาตั้งเยอะแยะนะช่างภาพเนี่ยเขาไปตั้งหลายงานทำไมจะต้องมาขโมยตั้ง1 ล้านบาทในงานนี้มันก็ดูแปลกๆแต่ต้องรอดูคู่บ่าวสาวก่อนแล้วกันว่าสุดท้ายเนี่ยจะให้การอะไรว่าอย่างไงมันอาจจะเป็นเรื่องโอละพ่อก็ได้คุณผู้ชมนะฮะประมาณนี้ครับขอบคุณครับ